สวัสดีครับ เอฟซีเถียงนาวีดีโอครับ ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นตลาดนัดเด้ครับ พาพี่พาน้องมาหาปลาครับ โอ้ เขาเจ้ามาหาปลาคักเลยครับ กับท้ายเขื่อนล่ะพี่น้อง นี่ครับ ทุกรูปแบบครับ สำหรับการหาปลามื้อนี้ เนี่ยครับ ทั้งยกยอ ทั้งตกปลา พาเบิ่งน้ำครับ โอ้โห บ่น่าเชื่อครับ พายุเข้ามาทีเดียวครับ ไหลแฮงขนาดครับพี่น้อง นี่นะ พาเบิ่งครับ เป็นตาย้านครับ นี่ครับ โอ้ ภูเขาครับ คนเป็นร้อยครับ ล้วนๆ แล้วครับ มาหาปลา โอเคครับ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ายกยอครับ มาเบิ่งว่ามันสิคือบ่ ยกขึ้นพอดีครับ <laughs> ไม้หัก โอ้ ไม้หัก น้ำไหลเป็นตาย้านครับ ครับ พุ้นน่ะ น้ำป่าไหลหลากครับนี่ พุ้นนะครับ โอ้ เป็นตาย้านครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งปลานำเขาเจ้าครับ เพิ่นได้ปลานะครับ แม่ค้าครับ โอ้ คนหลายครับ ครับ อันนี้โตจักโลครับนี่
อันนี้ต้องลองชั่งเบิ่ง ลืมล่ะ เหลือตัวเดียวคุลุ 2 โล 2
เดี๋ยวจักบาทครับเนี่ย
2 โลก็160 275 บาท
275 บาทปลา2 โลครึ่งเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะมาแวะอีกที่
จ้าเหลือตัวเดียวเด้อค่ะ
ไอ้
เบิดเรา
ยกย่อเอาเบิดเลยติครับเนี่ย
จ้า
นี่ก็แม่นเตนี่
นี่แมนอันนี้ก็เขาก็ขึ้นมาอ๋ออันนี้บ่แมน อันนี้ปลาตลาดอันนี้เหลือจากเมื่อวานมากขายก็เลยเอามานำ
อ๋อ อันนี้ปลาเขื่อนเนาะ
จ้านี่ปลาเกลือน้ำเบิดเลย
โอ้ครับเดี๋ย
เหลือเท่านี้แล้วลูก
วกลับมาครับ
จ้า
น้ำมันแห้งครับเนาะ
เย็นๆกันมันแรงค่ำออกนุบกันเนาะ
น้ำยุบแล้ว
ตอนปลามันมักมาตอนไหนครับเนี่ย
โอ้ยมันน้ำยุบจังเลยมันน้ำแรงเลย
น้ำยุบไงเนาะ
น้ำคอยก็เนี่ย
น้ำแรงก็น้ำเจออะไรกันเดี๋ยวมันก็อืดขึ้นแล้วนะ
ว่าไม่ได้ท่านเนี่ยมันตกไปไว้ดอกท่านเนี่ย แหมันเยอะ มันลงไปไม่กินดอกท่านเนี่ย
เดี๋ยวพอ
แหมันเยอะเดี๋ยวน้ำยุบแหก็ลงกันเนี่ย
น้ำ พอน้ำยุบแล้วมันก็อืดขึ้นแล้วปุ๊บแบบนี้
มีแต่แหมีแต่แหแล้วบ่เนี่ย
น้ำ แหเมื่อวานน่ะติ
เอาแหมาดึกเอาโลดเนาะ
แหเลยอ่ะ เออ
เอาเยอะด้วย
ไอ้ เบ็ดมากินดอกปลา
จ้ะเอาแหมาดึกเอาโลดพอน้ำยุบยุบนะ
อืม
ล่อเอาล่อเอาเลย
อืมมาถึงนะครับเนาะ ยกไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่
โอ้ยเผื่อจะได้
ยก ยกจนเมื่อย
จ้ะ
ที่มันได้มันก็ได้อยู่
ไม่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันก็ได้เยอะนะถ้าไม่ขึ้นมันก็ยังว่า
ได้ปลายังครับ
กระมังเรื่องปลาทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างแต่ปลานิลปลานิลปลานิลตัวใหญ่เป็นโลแล้วว่าก็ได้เป็นโล
ตอนนี้ตัวใหญ่ๆก็ได้ วันนั้น เขาได้3 โลก็มี2 โล
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ได้
ตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
อันนี้นะ
อ๋อตัวละ3 โลปลานิ่นโอ้ตัวขนาดไหน
3โลก็มีโอ้ยใหญ่ เพราะว่าเขาไปข้างล่างกัน
ครับ
น้ำมันไหลเชี่ยวอยู่นั่นเลย
ถ้าแหมาหวานดีอยู่ย่านอยู่จังหน่อยมันก็แหมัน
เดี๋ยวก็ยุบล็อกเนี่ย
น้ำมันลึก
เดี๋ยวก็ยุบดอกพัก
น้ำมันลึกบ่ครับเนี่ย
ถ้าน้ำบางไทยว่ามามันก็จะน้ำบางไทยบดน้ำสายนั่นดงบดก็หยุดแล้ว
น่าจะลึกเนาะเนาะ
สายดงมันโอ้ลึก
เออลึกเนาะ
เรื่องลึกมันต้องกลัวหรอก ถามมาทุกทีมันกดของอยู่ช่วงเดียวผมว่ายื่นมือ
ว่านปลามันขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันต้องเที่ยวน้ำ
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วทางนู้นก็จะลึกไปเรื่อยทางบางคลองใหญ่ไปแล้ว ทางนู้นก็ไม่กล้าไปว่าดอกตอเยอะข้างบนก็ได้
ต่ออยู่ในป่าเนี่ยนะ
นี่แล้วตามคลองนี้แล้วก้นคลองมีแต่ป่าตอเท่านั้นแหละ
ต่ออ๋อต่อไม่
ตอไม่ตอเก้าว่าเราอะ บ้านเราไปไม่ได้ขึ้นตรงแค่บ้านเราฟังเนี่ย
อืม
<laughs>
ไม่ได้
ต้องบ้านทางกลางหมดแล้ว
ไม่ใช่
น้ำยุบไปแล้ว ก้นคลองหมดแล้ว
แหมาแหมาได้เสียน้ำ
ต้อง ต้องแช่ไว้โดนมาได้ครับนี่เขาจะยกแต่ละที่นี่
แล้วตาลมเจ้าของ
นั่งไม่โดนนั่งนี่แหละก็ดูอะไรขยะมันเยอะที่ผ่านยกขึ้นมันนักเลย
อืม
นี่ขยะ มันอยู่
ขยะมันติด น้ำมันแรง
น้ำมันแรง แล้วมันเป็นขยะด้วย
ขยะหลายเนาะ
ถ้าน้ำมันยุบมันจะไม่มีขยะมันก็
น้ำไม่เนาะน้ำพึ่งมาเนาะพัดขยะมาเนาะ
น้ำขึ้นมา
โอ้โห
น้ำเยอะๆเอาแหมาได้ตลอด
ครับ ครับ
เยอะด้วย
โอ้น้ำแห้งครับ
แหมาจ่อเอา
ของนู่นก็แรงอย่างละของเขาใหญ่ ของมุสีแรงกว่านี้น้ำ
แรงไหม
แรง
ตอนนั้นเดี๋ยวปลาเนื้ออ่อนเยอะเนาะ
ของ บ้านมุเสียบ้านอ่ะของตำบลมุสีท่วมบ้านที่บ้านท่วมอ่ะ
สายมันอ่อนเยอะอยู่
บรรยากาศฝนตกครับโอ้ยทำได้ดีครับพี่น้องพุ่นนะ อันนี้อยู่ตรงเขื่อนครับมาเบิ่งเขาเจ้าว่านแหครับนี่ครับ น้ำไหลแห้งครับโอ้พี่น้องน้ำแบบน้ำป่าพึ่งมาครับจากพายุเดี๋ยวครับ นี่เห็นเขาเจ้ามาว่านแหครับ แต่ยังไปชมบรรยากาศเลยเปียกๆโอ้สุดยอดครับ ได้บ่ครับ
โอ้ย ต้องทำตัว
ฮะ สองสามตัว ปลายังครับ โอ้ตัวใหญ่แท้
ปลากระมัง
ปลากระมังขึ้นใหญ่แท้ปลานิลเอ้ยปลาตะเพียน
ได้ไหมล่ะครับพี่ ตกเบ็ดไหมครับ
ครับ โอ้โหสวยๆ
น้ำมันแรงเว้ย
ครับน้ำมันแห้งครับ พูดอะพัก อหย่างนั้นผักตบบ่ลอยมา น้ำมันลึกบ่ครับเนี่ย จั่ว
ลึกอยู่ครับ
โอ้
มาวานดูบ่ครับเนี่ยหรือว่าน้ำมันเพิ่งมาแต่มื้อใดครับเนี่ย น้ำเพิ่งมาแต่
เขาก็เปิดตัวครับ
หัวตะเบิด
เปิดวันที่16นะครับก็มาเทือแหลก
อ๋อ อืม
ปลาขาวนี่ ตะเพียน
เหมือนปลาขาวปลากระมัง
ปลากะมัง
ปลากระมังคือตัวใหญ่แต่บุ โอ้ยฝนตก
ปิดอยู่3 เดือนมั้ง
ปิด3 เดือนให้ปลามันไข่ให้ปลานี่เนาะ
อ๋อ บ่เปลี่ยนหมายบ่หรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อย โอ้ พวกหญ้าหลายอีหลีวะ เอาลองเบิ่งเขาว่านแหเขาเจ้าเบิ่งครับนี่ จักสวดจักสวด <laughs> เอาเลยเอาเลย
แตกไหมล่ะพี่เว้ย
เลี้ยงดอก
ดูเถอะเหไปยังไวเลยนะ
น้ำมันแห้ง แหบ่ทันลงแล้ว
ไม่สายนี่สายตรงสาย ปลายสายสไลด์รู้ งานงอกนี่อ่ะ เศร้าพี่แบบไหม
อืม แหบ่ทันลงน้ำมันก็พัดแล้วเนาะ
มันคือ มันต้องแหห่าง
อืม
แหที่มันลงไม่ทัน
ครับ เป็นง่า จะเป็นง่าเข้าไปนะครับเข้าไปนี่
อืมครับ
ประดิษฐ์เองครับพี่น้องไปข้างในครับเอามาใกล้ๆเอาครับ นะครับเป็นโครงไก่ครับ
อืม
ต่อไปเข้าไปข้างในครับ นี่ครับ
อืม
ทั้งสามหลังแล้วครับ นี่
อืม